สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆที่มีใจรักในกีฬาฟุตบอลทุกท่านเลยครับ วันนี้ครับเจอเจอกับผมนัทเทพบอลแบบนี้ครับ แน่นอนว่าจะมีทัศนฟุตบอลดีๆครับ มาฝากพี่ๆทุกท่านเพื่อเป็นแนวทางหน้าช่องแบบนี้ทุกวันเลยครับ วันนี้ครับ สิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับ เป็นอีกหนึ่งวันครับที่รายการฟุตบอลคึกคักจริงๆ และมีหลากหลายคู่ครับที่น่าจับตามองที่น่าเลือกลุ้นเลือกเชียร์เสียเหลือเกินครับสำหรับพี่ๆท่านใดครับที่กำลังมองหาครอบครัวร่วมรุ้นร่วมเชียร์ฟุตบอลไปด้วยกันเนี่ยก็ฝากไว้ด้วยกับครอบครัวของนัทครับ เก้าหนึ่งหนึ่ง Sport Club ครับ รับรองว่าในครอบครัวไม่ทำให้ผิดหวังอย่างแน่นอนครับ จะมีนัทครับ และพี่ๆทีมงานครับ รวมไปถึงครับกูรูบอลเบอร์ต้นๆของเมืองไทยเลยก็ว่าได้ครับ ที่จะคอยวิเคราะห์นะครับ และจัดวางแนวทางในการลงทุนให้กับพี่ๆท่าน รวมไปถึงครับ การอัปเดตข่าวสารวงการฟุตบอลตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ใครที่สนใจเข้าร่วมครอบครัวครับ ก็เดี๋ยวนัทครับจะทิ้งนะครับช่องทางการติดตามไว้ให้ในคอมเมนต์แล้วกันครับ และสำหรับค่ำคืนวันนี้ครับกับ สาม ตัวเน้นตัวหนัก สาม ตัวจี๊ดเกี่ยวกับฟุตบอลประจำค่ำคืนวันนี้ที่นัทจิบยกมาฝากครับ ไปเริ่มกันที่คู่แรกได้เลยครับ คู่แรกครับให้มองไปที่พรีเมียร์ลีกอังกฤษได้เลยครับ เป็นทางด้านของเวสต์แฮมยูไนเต็ดครับจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของเบอร์ลี่ทีมท้ายๆของตารางทีมหนีตกชั้นนั่นเองครับสำหรับคู่นี้ครับนัทอยากให้แนะนำครับเลือกมองไปที่เจ้าถิ่นอย่างเวสต์แฮมยูไนเต็ดได้เลยครับ ผลงานช่วงหลังของเวสต์แฮมเองเนี่ยไม่ดูดีสักเท่าไหร่ครับ แต่ว่า สอง เกมหลังสุดครับในพรีเมียร์ลีกอังกฤษครับก็เหมือนกับจะเรียกความมั่นใจเรียกฟอร์มเก่งกลับมาให้ทีมได้ครับ เก็บชัยชนะมา สอง เกมติดแล้วครับ ด้วยการเปิดบ้าน เอาชนะทางด้านของเบรนท์ฟอร์ดไป สี่ ประตูต่อสองครับ แล้วก็บุกไปเยือนเอเวอร์ตันครับ ก็ตบเอเวอร์ตันถึงถิ่นเลย สาม ประตูต่อหนึ่งครับ สวนทางกับทางด้านทีมเยือนอย่างเบอร์ลี่สุดๆเลยครับ ฟอร์มช่วงหลังเองครับ ถือว่าย่ำแย่จริงๆครับ สมแล้วครับกับที่เป็นทีมหนีตกชั้นครับ แต่ว่าดูแล้วไม่น่าจะรอดครับสำหรับเบอร์ลี่นะครับเบอร์ลี่เองครับ สิบ เกมหลังสุดครับ ไม่สามารถเก็บชัยชนะจากใครได้เลย หนักไปทางแพ้ด้วย และที่สำคัญครับ วันนี้รับบททีมเยือนบอกเลยว่าเบอร์ลี่เองมีผลงานการออกไปเล่นเป็นทีมเยือนที่แย่มากๆครับ ห้า เกมหลังสุดในบททีมเยือนเนี่ยแพ้ติดต่อกันมาถึง ห้า เกม วันนี้ครับขุมกำลังทางเวสต์แฮมรวมไปถึงฟุตบอลครับที่กำลังได้ใจเก็บชัยชนะมา สอง เกมรวด วันนี้เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของทีมท้ายตารางแบบนี้ไม่น่าจะปล่อยผ่านไปง่ายๆอย่างแน่นอน บวกกับกระแสภายในครับวันนี้ค่อนข้างเอ็นเอียงไปทางด้านของเวสต์แฮมเสียเหลือเกินครับ นัดมองครับว่าวันนี้ครับเวสต์แฮมจะเปิดบ้านปิดเกมเก็บ สาม คะแนนได้อย่างแน่นอน ให้เลือกมองไปที่เวสต์แฮมยูไนเต็ดได้เลยครับ คู่ที่สองครับถือว่าเป็นบิ๊กแมตช์ประจำค่ำคืนวันนี้เลยก็ว่าได้ครับไปทางด้านของหงแดงลิเวอร์พูลครับจะเปิดแอนฟิลด์ต้อนรับการมาเยือนของแมนซิตี้ครับสำหรับคู่นี้ครับนัดอยากให้เลือกมองไปที่ลิเวอร์พูลได้เลยครับผลงานช่วงหลังของลิเวอร์พูลเองครับค่อนข้างที่จะโดดเด่นจริงๆครับไม่ว่าจะเป็นผู้เล่นตัวหลัก หรือว่าผู้เล่นชุดสำรองครับสามารถทดแทนกันได้แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ และโชว์ผลงานได้อย่างโดดเด่นจริงๆครับไม่ว่าจะเป็นฟุตบอลลีกหรือว่าฟุตบอลถ้วยครับสามารถเดินหน้าเก็บชัยชนะได้อย่างต่อเนื่อง ผลิตสกอร์ได้แบบเป็นก่อเป็นกำเลยครับและที่สำคัญเองสถิติในแอนฟิลด์ของลิเวอร์พูลค่อนข้างน่าสนใจเลยครับฤดูกาลนี้ครับไม่ว่าจะเป็นรายการไหนก็ตามแต่ครับเมื่อไหร่ก็ตามแต่ที่เปิดแอนฟิลด์ครับลิเวอร์พูลไม่เคยพลาดท่า แพ้ให้กับใครเลยครับวันนี้เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของแมนเชสเตอร์ซิตี้เอาจริงๆครับฟอร์มของแมนเชสเตอร์ซิตี้เองก็ค่อนข้างโดดเด่นเช่นเดียวกันครับไม่ว่าจะเป็นรายการไหนก็ตามแต่สามารถเดินหน้าเก็บชัยชนะได้อย่างต่อเนื่องเลยและวันนี้หากมีใครพลาดท่าแพ้ครับ อาจส่งผลครับถึงแชมป์ในฤดูกาลนี้เลยก็ว่าได้เกมค่ำคืนวันนี้สนุกอย่างแน่นอนครับเจาะลึกเข้าไปดูในเรื่องของขุมกำลังแล้วครับก่อนหน้านี้ครับลิเวอร์พูลมีปัญหาตัวผู้เล่นบาดเจ็บเนี่ยมาอย่างยาวนานครับไม่ว่าจะเป็นโมฮัมเหม็ดซาลาห์หรือว่าโซบารายเองครับแต่ในเกมล่าสุดครับในฟุตบอลถ้วยเราเห็นแล้วว่าสองผู้เล่นตัวหลักอย่างโมฮัมเหม็ดซาลาห์และโซบารายก็พร้อมกลับมาลงสนามและคิดว่าค่ำคืนวันนี้ครับลิเวอร์พูลจะจัดผู้เล่นชุดที่ดีที่สุดอย่างแน่นอนครับส่วนด้านแมนซิตี้เองก็ไม่มีปัญหาอาการผู้เล่นบาดเจ็บหรือว่าติดโทษแบนนะครับเกมวันนี้สนุกแน่นอนครับแต่ในเมื่อกำแพงครับเปิดมาเสมอไหนเสมอกันแบบนี้ครับเลือกซื้อใจครับไปที่เจ้าบ้านครับอย่างหงแดงลิเวอร์พูลครับมองว่าไม่แพ้เป็นอย่างน้อยและหากมองหาผู้ชนะลิเวอร์พูลอาจจะมีโอกาสเปิดบ้านครับเก็บสามคะแนนได้ในค่ำคืนนี้ให้เลือกมองไปที่ลิเวอร์พูลได้เลยครับตัวเน้นตัวที่สามครับหน้าช่องประจำค่ำคืนวันนี้ครับมองไปที่ลีกเอิงฝรั่งเศสกันได้เลยครับเป็นทางด้านของปารีสครับจ่าฝูงจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของแลงครับสำหรับคู่นี้ครับนัดแนะนำให้เลือกมองไปที่เจ้าถิ่นอย่างปารีสได้เลยครับวันนี้คิดว่าจะเปิดบ้านจบเกมครับเก็บสามแต้มได้อย่างแน่นอนครับปารีสเองผลงานช่วงหลังถือว่าร้อนแรงและก็โดดเด่นจริงๆครับแล้วก็เกมล่าสุด Head to Head ที่เคยเจอกันของสองทีมนี้ครับก็เป็นทางด้านของปารีสครับบุกไปอัดทางด้านของแรงถึงถิ่นสามประตูต่อศูนย์เลยครับส่วนทางด้านผลงานของแรงช่วงหลังเองถือว่าย่ำแย่เลยครับห้าเกมหลังสุดสามารถเก็บชัยชนะได้เพียงหนึ่งเกมเท่านั้นเองแล้ววันนี้ต้องบุกมาเยือนปารีสด้วยครับปารีสในบ้านแข็งแกร่งจริงนัดมองว่ากระแสภายในวันนี้ของปารีสเองค่อนข้างน่าสนใจครับคาดว่าวันนี้ครับปารีสจะเอาชนะแลงได้ด้วยสกอร์ห่างอย่างน้อยสองประตูได้อย่างแน่นอนครับให้เลือกมองตัวเน้นตัวที่สามไปทางด้านของเจ้าถิ่นอย่างปารีสได้เลยครับและนี่คือสามตัวจี๊ดประจำค่ำคืนวันนี้ครับพี่ๆมีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้างก็ร่วมคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้เลยและอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจที่ดีให้ต่อกันด้วยแล้วกันครับสำหรับวันนี้นัดขออนุญาตลาไปก่อนครับเจอเจอกันใหม่ได้ในวันพรุ่งนี้สวัสดีครับ